สวัสดีค่ะ พบกับช่อง FC numfon นะคะ คลิปนี้น้ำฝนจะมาสอนเพื่อนๆทำรูปปกใส่ปก YouTube นะคะ ปกของช่องนะคะ ให้เพื่อนๆไปโหลดแอปก่อนนะคะ ใน Play Store น้ำฝนโหลดแอปนี้มานะคะ เครื่องทำภาพย่อนะคะ อันนี้คือดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ แอปนี้ ชื่อแอปนี้เลย เครื่องทำภาพขนาดย่อ เราสามารถเลือกภาพตกแต่งภาพได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ น้ำฝนจะมาสาธิตเบาๆนะให้เพื่อนๆได้ดู ให้เพื่อนๆไปที่สร้างรูปขนาดย่อนะคะ ก็จะมีหลากหลายให้เราเลือกพื้นหลังสำหรับคนที่ชอบพื้นหลังแบบธรรมชาติก็จะมีให้แบบให้เราเลือกนะคะ หรือว่าจะเป็นภาพแบบเบลอ แบบเบลอก็มีเยอะมากเหมือนกันนะคะ ภาพดำและขาวก็จะเป็นรูปออกโทนสีขาวดำ บทคัดย่อก็จะเป็นภาพแบบหลากหลายสีสันมากเลยนะคะ และแต่เพื่อนๆจะเลือก เดี๋ยวน้ำฝนจะลองทำให้เพื่อนๆดูนะคะ น้ำฝนจะเลือกรูปนี้นะคะ พอมานี้เราก็มาเลือกอัตราส่วน เราเลือกรูปพื้นหลังแล้ว เราจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ เราจะมาเลือกอัตราส่วนที่ 2060 คูณ 1040 นะคะ ที่เขาเขียนว่าปกคลุม YouTube ให้เลือกอัตราส่วนขนาดนี้เลยนะคะ เมื่อเราเลือกแล้วขนาดของอัตราส่วนที่เราเลือกมันก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ ขนาด 2560 คูณ 1440 เมื่อเราเลือกตามที่เราต้องการแล้วเราก็ไปที่เครื่องหมายถูกนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราจะมาใส่รูปนะคะ รูปเราสามารถเลือกรูปที่เราได้ทำลบภาพพื้นหลังออกไปแล้ว มีแต่ตัวเราอะไรประมาณนี้ก็ได้ เดี๋ยวน้ำฝนจะเลือกรูปเป็นตัวอย่างนะคะ น้ำฝนจะเอารูปของฝนเองไปที่สติกเกอร์นะคะ ก็จะมีรูปสติกเกอร์ แต่ว่าน้ำฝนจะเอารูปของน้ำฝนเองให้ไปที่ภาพ เลือกรูปโดยใช้ที่เป็นเครื่องหมายรูปภาพนะคะ เพราะว่าถ้าเราจิ้มที่เครื่องหมายกล้องมันก็จะถ่ายรูปหน้าเราโดยสดๆเลย อันนี้เราจะเลือกภาพในแกลเลอรี่ของเรา เราจะเลือกที่เครื่องหมายรูปภาพ แกลเลอรี่โกล ก็จะขึ้นรูปภาพที่เราน้ำฝนจะใช้รูปภาพที่น้ำฝนเอาพื้นหลังลง นี่จะเป็นรูปนี้นะคะ ก็คือลบภาพพื้นหลัง เหลือแต่รูปเดี่ยวๆของเราเองแล้ว นี่ เมื่อเราเลือกรูปที่เราต้องการแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ น้ำฝนจะเลือกกำหนดเอง แล้วเราก็ลากกรอบมาให้ขนาดนี้ ลากกรอบมาให้เท่ากับรูปของเราเลยนะคะ เสร็จแล้วให้จิ้มที่เครื่องหมายถูกค่ะ รูปภาพเราก็จะเด้งประมาณนี้ เราสามารถเลื่อนได้ด้วยการควบคุม จะมีปุ่ม4ทิศนะคะ ให้เราลองเลื่อนดู แล้วมันก็จะมีอัตราส่วนขึ้น จิ้มไปที่รูปภาพนะคะ ก็จะมีให้เราปรับได้ตามต้องการเลยนะคะ น้ำฝนก็จะเลื่อนมาทางซ้ายหน่อย จิ้มที่ลูกศรปุ่มทางซ้ายค้างไว้นะคะ ประมาณนี้ คือรูปมันจะเล็กมาก มันจะประมาณนี้นะคะ เวลาเราไปใส่ในปกของช่องแล้ว คือว่าหัวมันก็จะไม่ขาด ส่วนตัวข้างล่างมันก็จะไม่ขาด มันจะพอดีนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเอารูปใหญ่กว่านี้ก็ได้ แต่ว่ามันจะไม่เห็นตัวเราทั้งตัวนะคะ น้ำฝนก็เลยเลือกรูปประมาณนี้ เวลาเราไปใส่ปกช่องมันจะพอดี เสร็จแล้วเมื่อเราได้รูปที่เราต้องการแล้ว เราจะมาที่ข้อความนะคะ เราจะเขียนชื่อช่องของเรา ใช้ภาษาอังกฤษ เราจะเขียนชื่อช่องของเรานะคะ FC numfon เมื่อเราพิมพ์แล้วเราก็จิ้มที่เครื่องหมายถูก เราสามารถมาเลือกแบบอักษรได้ว่า แบบอักษรเราต้องการแบบไหน แบบนี้ก็ได้นะคะ น่ารักดี เราสามารถเมื่อเราได้แบบอักษรแล้วเราก็มาเลือกสีได้ เอาสีอะไรเอ่ย สีม่วงก็ได้ สีเขียวก็ดี เขียวอ่อนก็สวย สีเหลืองก็สวยนะคะ สีชมพูก็น่ารัก เอาเป็นสีชมพูแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ สีดำดีกว่า โอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ เราสามารถเลือกให้มันเป็นยาวๆได้นะคะ เราสามารถเลื่อน เพื่อนๆลองปรับเลื่อนได้ตามใจชอบเลยนะคะ ตัวหนังสือ ประมาณนี้ เสร็จแล้วให้เราเลือกที่เครื่องหมายเสร็จสิ้นที่เป็นเลขถูก บันทึกเป็นภาพนะคะ อุปกรณ์คุณไม่สามารถจัดเก็บเลือกไว้ ให้เราบันทึกเป็นภาพ เมื่อเราบันทึกเป็นภาพแล้วรูปภาพของเรามันจะอยู่ในแกลเลอรี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เราสามารถไปทำตามน้ำฝนดูได้นะคะเพื่อน